สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เพิ่งเกิดเมื่อกี้นี่เองนะครับ คือทางผู้ให้บริการบัตรเครดิตของผมนะครับ ก็ผมใช้บัตรเครดิตของไทยพาณิชย์นะ เขาก็โทรมาบอกว่าเอ้ยเขาเจอรายการนะครับชาร์จผ่านบัตรเครดิตที่ไม่ถูกต้อง ไม่ได้เป็นตรงน่าสงสัยนะครับ เป็นรายการที่ชาร์จมาจากเฟซบุ๊กนะครับ ผมก็ลองเข้าไปดูนะครับในในแอปของเขาอะเออมันมีรายการน่าสงสัยขึ้นมาเยอะจริงๆนะครับแต่ว่ามันมี สองสาม อย่างน่าสนใจนะครับเอ่ออย่างแรกเลยก็คือเออแน่นอนในจำนวนของรายการเนี่ยนะครับมันมีทั้งหมดโดยรวมแล้วสิบสี่รายการนะครับแต่ละรายการเนี่ยที่ถูกชาร์จเข้ามาเนี่ยสิบสี่รายการเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับมาจนถึงวันนี้วันเสาร์นะครับสิบสี่รายการที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการชาร์จมายอดไม่เยอะ แต่ชาร์จมาโดยรวมทั้งหมดสิบสี่รายการแต่ละยอดที่เขาชาร์จมาเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่ประมาณตัวเลขประมาณสองเหรียญสามเหรียญนะครับประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับชาร์จน้อยกว่านั้นก็มีนะครับบางทีเอ่อก็คือผมผมว่าอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาคือคืออันนึงที่ผมที่ผมเพิ่งรู้นะก็คือว่าสมมุติว่าเราเจอรายการอย่างเงี้ยเราสามารถแจ้งผู้ให้บริการของเราผู้ออกบัตรของเราเนี่ยเพื่ออายัดบัตรได้เลยนะครับแต่ก็คือถ้าเราต้องการให้เขาตรวจสอบรายการนะเขาก็ต้องมีการตรวจสอบรายการกลับเข้าไปกับเจ้าของคนที่ชาร์จมาในที่นี้ก็คือ Facebook นะครับเคสนี้เป็นเคสคลาสสิกมากเลยนะครับเป็นเคสที่ว่ามีการเอาข้อมูลบัตรเครดิตออกไปแล้วก็ไปยิง ad นะครับบน Facebook ไอ้ตรงนี้เออตรงนี้จะเป็นนี้ป่าวะพวกที่มันขาย ad อะเนอะใช่ไหมนะพวกที่ขาย ad ที่มันสามารถเอา ad ถูกๆมาจ้างรับจ้างยิงได้เนี่ยนะครับก็เกิดจากพวกนี้แหละแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็เอาตัวบัตรผมเนี่ยไปยิง ad นะครับแล้วก็มันกลับกลายเป็นว่าแน่นอน transaction ในการที่เราจะปฏิเสธได้เนี่ยนะครับเราเขาต้องมีการยื่นเรื่องกลับเข้าไปที่ผู้ให้บริการก็คือ Facebook ที่น่าสนใจคือว่าเขาคิดค่ายื่นเป็นรายการ ค่ายื่นแต่ละรายการเนี่ยคิดประมาณเอ่อคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ประมาณเท่าไหร่หกเหรียญประมาณหกเหรียญนะครับแต่ค่าที่เขาชาร์จมาเนี่ยไม่เกินสามเหรียญเรานึกถึงว่ากลายเป็นว่าค่าตรวจสอบเนี่ยนะครับมันแพงกว่าอีกนะเพราะนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะเป็นทริคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่พวกนี้อาจจะใช้คือพยายามชาร์จรายการเล็กๆๆนี่แหละโดยที่ว่าไม่ให้มันไม่ไม่ให้มันสูงเกินไปไม่ให้มันเกินค่าแต่แน่นอนผมผมก็ต้องยอมรับนะว่าระบบของไทยพาณิชย์เขาค่อนข้างดีแหละในการตรวจรายการนะครับว่าให้มันเป็น transaction ที่ดูผิดปกติอะไรเงี้ยนะครับแต่มันกลับกลายว่าผมไม่ต้องไปกดตัดสินใจเองนะครับว่าจะยื่นตรวจไหมเพราะถ้ายื่นตรวจเนี่ยเขาคิดรายการสอง สองร้อยกว่าบาทนะครับคูณสิบสี่ไปนะครับก็แปลว่าผมต้องเสียประมาณ สองพัน กว่าบาทถ้ามีการยืนยันรายการว่ารายการพวกนั้นผมทำเองซึ่งจริงผมไม่ทำเองแต่ส่วนตัวผมก็คิดนะมันมันก็มีโอกาสนะที่ถ้าเกิดสมมติระบบมันเตรียมมาพอเนี่ยมันจะทำให้ทาง Facebook จะปฏิเสธก็ได้ว่าเราทำเองนะเราก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ไปแย้งเขาอะเนาะ เพราะว่าลักษณะเนี้ยคือการที่คุณจะยิง ad ได้คุณต้องเป็นแอดมินใช่ไหมคุณต้องเป็นแอดมินเพจมันไม่มันไม่ยากเลยแหละมันยากไหมนี่ผมไม่แน่ใจนะที่ว่าอยู่ดีคุณจะ add ใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะเข้าไปเป็นแอดมินเพจอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่น่าสนใจ ก็คืออันนี้อันที่หนึ่งแล้วเฮ้ยน่าสนใจเว้ย step มันใช้ได้เลยนะชาร์จชาร์จรายการไม่เยอะนะครับค่อยๆชาร์จเข้ามาถามว่า benefit มันคืออะไรนะ benefit มันมันมันจะได้เท่าไหร่ มันชามันมันได้เงินผมจากรายการที่เป็นผิดปกตินี่ไปประมาณสัก ไม่ถึงไม่ถึงพันกว่าบาทอะใช่ไหมพันกว่าบาทแต่ถ้าเกิดสมมติผมจะแย้งมันแต่ส่วนตัวเราต้องอายัดบัตรอยู่แน่นอนแน่นอนยังไงเราก็ต้องอายัดบัตรเพราะว่าตัวนี้เป็น indicator ที่ชัดเจนเลยว่าบัตรเลขบัตรเครดิตเราเนี่ยถูกขโมยไปละ นะครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวต้องมาเดาดูนะครับว่าเลขบัตรเครดิตเราเนี่ยถูกขโมยไปเพราะอะไรไอ้ตอนนี้เออผมเห็นผมเริ่มเห็น gap อย่างหนึ่งแล้วเออมันเมื่อมันทำรายการมาประมาณเนี้ยแล้วถามว่า benefit มันอยู่ตรงไหนแสดงว่ามันต้องมันต้องขโมยเลขบัตรเครดิตแบบเป็น volume อะนะครับมันต้องประมาณที่ว่าเป็น volume เลยเยอะมากเลยแล้วก็เอาตัวเนี้ยไปใช้ในการทำอะไรที่แบบ คือเหมือนกับบัตรเครดิตพวกนี้มันเหมือนไม่มีค่านะเอาไปรับยิง ad ใช่ไหมสมมติว่ารับยิง ad ถูกๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ยิงเอาสมมติมีสักร้อยบัตรก็ยิงไปมันมันโดนล็อกไปก็ล็อกไป นะค่อยๆยิงทีละนิดทีละนิดนะครับอะไรเงี้ยแล้วกลายว่าพอสมมติเจ้าของบัตรรู้ มาชั่งใจกลายเป็นว่าอ้าวค่าแย้งเนี่ยอาจจะไม่พออาจจะอาจจะดูดูอัตราส่วนมันสูงกว่าค่าที่มันยิงใช่ไหมผมเจอเข้าไปถ้าผมแย้งเนี่ยผมจะเจอรายการเข้าไปตั้งประมาณเท่าไหร่หกเหรียญอะไรประมาณเนี้ยเออนี่เป็น gap ที่น่าสนใจมากๆเลยและเป็น trick ที่ผมว่า เออมันฉลาดดีนะถ้ามันใช่นะนี่ผมเดาเอานะครับโอเคอันนั้นก็คืออันที่หนึ่งนะครับว่าเลขบัตรเครดิตเนี่ยหมายเลขบัตรเครดิตเนี่ยรั่วละนะพอเราอายัดบัตรไปปุ๊บมันก็จบใช่ไหมมันก็เดี๋ยวเขาก็ออกบัตรมาให้เราแหละนะไอ้ตรงนี้บัตรนี้ก็ถือว่าไอ้ข้อมูลพวกนี้นะเราเราจะเห็นอะไรรู้ไหมครับเรื่องของการขายข้อมูลเนี่ยเลขบัตรเครดิตเนี่ยเป็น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 ข้อมูลที่มีมูลค่าใช่ไหมครับมันสามารถเอาไป convert เป็นเงินได้แต่มันมีอายุสั้นมากทันทีที่ transaction รายการมันดูผิดปกติเนี่ยนะธนาคารเขาสามารถติดต่อผู้ถือบัตรเพื่ออายัดได้เลยนะเพื่อขออายัดเพื่อแนะนำแล้วก็ขออายัดได้เลยเพราะงั้นอายุมันจะสั้นมากแต่ข้อดีก็คือว่า ถ้าเกิดคุณ harvest มาได้เยอะๆคุณขโมยมาได้เยอะๆนะครับมันก็ทุกอย่างมันเป็นเงินเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นคือเคสเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็คือที่ที่เขามักจะเกิดขึ้นก็คือว่าพอเขาขโมยได้ปุ๊บได้เลขบัตรเครดิตมาปุ๊บเนี่ยเขาจะรีบใช้เลยเพราะไอ้พวกเนี้ยพอทันทีที่เขารู้ตัวเขาจะอายัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า ทันทีที่เริ่มรายการเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับในรายการแรกๆเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับไอ้ข้อดีของสมัยเนี้ยนะเราสามารถดูรายละเอียดหลายๆอย่างเนี่ยนะครับแบบเป็นออนไลน์ได้เลยเมื่อเมื่อก่อนบัตรเครดิตเนี่ยเราก็ต้องโทรไปหาธนาคารใช่ไหมหรือว่าเราต้องไปดู transaction ที่คล้ายๆว่ายังไม่ได้เรียกเก็บอะไรเงี้ยนะแต่เดี๋ยวนี้เราดูออนไลน์ได้เลยนะครับรายการแรกที่เรียกเข้ามาเนี่ยก็วันนั้นเลยนะครับวันที่อย่างที่เขาบอกแหละวันที่ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ ลักษณะของมันก็คือเดี๋ยวดูนิดนึงนะตึ๊ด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  มันเรียกมาเท่าไหร่วะนะ ที่น่าสนใจคือไอ้ปกติพวกนี้นะมันจะเรียกยอดแรกที่มันเรียกเก็บเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นยอดต่ำๆนะครับคล้ายๆกับเป็นการ verify ก่อนนะครับ verify ก่อนว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันมันมัน active อยู่หรือเปล่าเหมือนเรา ping เนี่ยใช่ไหมเรา ping ด้วยยอดเล็กๆเข้าไปอันนี้ยอดแรกเข้ามาใช่เป็นเป็นหลักเป็น สองเหรียญนะครับยอดแรกที่มันยิงเข้ามาคือสองเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสองเหรียญสามเหรียญไม่รู้มันเกี่ยวกับ exchange rate หรือเปล่านะมันพอคิดเป็นเงินไทยก็แปดสิบบาทแล้วก็ร้อยบาทอะไรประมาณนี้ นะแต่ก็คือมันยิงพวกนี้ค่อยๆยิงเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็เพราะนั่นก็คือผมเชื่อว่าบัตรเลขบัตรเครดิตผมที่มันที่มันหลุดไปเนี่ยน่าจะหลุดไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นั่นแหละนะครับทีนี้วันที่ยี่สิบสี่นี่ก็ต้องมาย้อนดูนะครับว่ามันเกิดอะไรข้อดีอย่างหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบสี่เป็นวันทำงานไงนะวันทำงานเราก็รู้อยู่แล้วเราคงไม่ได้ไปทำอะไรนะแต่วันยี่สิบสี่เนี่ยมันมีสองเหตุการณ์นะที่ที่ผมผมพอนึกออกได้ว่าทำอะไรไปบ้างก็คือตอนเช้าเลยนะครับเราคงเคยได้ยินว่า PayPal เนี่ยเขากำลังจะมาเปิดบริการใหม่ในไทยอีกทีใช่ไหมซึ่งระบบ payment พวกนี้นะครับมันจำเป็นต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับแต่แต่ผมดูแล้วผมได้รับ message จาก เอส เอ็ม เอส ก็จริงนะน่าจะเป็น message จริงแหละนะเพราะว่าแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้คลิกหรือไม่ได้อะไรนะผมก็ไปพิมพ์เข้า PayPal ตรงๆนะพอพอเข้าไปผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะผมแค่เข้าไปเพื่อจะกด ยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็อาศัยการยืนยันตัวตนผ่านธนาคารนะครับ เดี๋ยวนี้เรามีบริการไอตัว เอ็น ดี ไอ ดี ใช่ไหมครับที่เขามีการยืนยันตัวตนกับผูกกับธนาคารไว้พอเราไปใช้บริการตรงนี้เราก็ให้ธนาคารเนี่ยเป็นคนยืนยันตัวตนเราได้นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คือผมก็ใช้ของไทยพาณิชย์เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าตรงนั้น part นั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของบัตรเครดิตเพราะงั้นก็แล้วเมื่อกี้ผมก็ไปเช็คดูอีกทีนะครับก็ที่เข้าไปก็น่าจะเป็นเพจของ PayPal ปกติแล้วผมก็จำได้ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำ transaction อะไรพิเศษ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับเป็นช่วงช่วงค่ำๆนะครับช่วงค่ำๆก็คือเอ่อผมผมได้มีการคือตอนนี้มันมีมันมี Oracle Cloud ใช่ไหมครับ ที่ใช้กันเยอะก็จะเป็น Google Cloud Amazon Azure แล้วมันก็มีอ่า Google Cloud เอ่อ Oracle Cloud ที่เขาพยายามจะดึงให้ ลูกค้ามาใช้งานเยอะๆนะฮะโดยการมี free tier ให้นะผมจำได้ว่าตอนเย็นเนี่ยผมก็ไปลง เหมือนกับเป็น free tier ไว้นะครับของของตัว Oracle Cloud เนี่ยแหละนะครับแล้วก็เข้าใจว่าใช้บัตรเครดิตของนี่แหละไทยพาณิชย์เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าผมก็เข้าไป recheck อีกทีนะในแง่ของตัว Oracle Cloud เนี่ย นะครับก็ไม่ก็ยังไม่เจอนะครับส่วนตัวก็ยังไม่เจอว่ามันมี มันมีในแง่ของเรียกว่ายังไงเดียว ยังไม่เจอว่ามีเราเราเราไปเพจที่เป็น phishing นะครับเพราะเข้าไปดูใน history ของ browser นะครับ มันก็เป็นเพจของ Oracle Cloud จริงๆนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอันที่ที่น่าสนใจนะครับแต่แต่ก็คือถ้าจำได้เนี่ยมีสองอันนะครับที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็จะมี ไอ้เรื่องของตัว เออเดี๋ยวลองเช็คดูสิเพราะดูจากอีเมลนะหรืออะไรหรือรายการที่ชาร์จมาเนี่ยนะก็คือจะเป็นจะเป็นเวลาตอนนั้นเลยนะครับเป็นเวลาตอนที่ประมาณ มีการ add นะครับตัว Account ของ Oracle Cloud เข้าไปนะครับมีการลงทะเบียนคือปกติบัญชีเนี่ยผมจะเอาบัญชีเนี่ยเอาไว้สไลด์ใช้สำหรับทำไอ้เรื่องของ ไอ้ Account ออนไลน์พวกนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ก็มีการดูอีมงอีเมลอะไรไปนะครับเอ๊ะแต่ก็ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะตกลงมันยังไงนะครับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ไอ้ sign up แต่ก็คือ มีอันนี้แหละที่ที่น่าสนใจนะครับแต่เดี๋ยวคงต้องดู detail ต่อไปนะครับว่าเอ๊ะเราไป เดี๋ยวดูนิดนึงนะเพราะมันจะมีมันจะมีเมล confirm มีอะไรเข้ามาใช่ไหมฮะ ก็ เอาจริงคือมันยากเหมือนกันนะ <laughs> มันยากจริงแต่ก็คือตอนนี้มันมันมันยากที่เราจะไปหาว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับไอไอข้อมูลของเราเนี่ยมันมันรั่วไปจากไหนนะครับมันรั่วแต่ก็คือตอนตอนนี้ก็ fact ที่รู้แน่ๆคือมันรั่วแน่ๆแล้วก็ คาดว่าไอ้ที่มันรั่วไปเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็น วันที่ยี่สิบสี่นะครับวันพฤหัสนะซึ่งวันที่ยี่สิบสี่วันพฤหัสเนี่ยนะครับมันก็จะมี ที่เข้าไปเหมือนกับ เอ๊ะไหนดูซิอีเมลที่มันส่งมานะครับ ก็ดูดูก็โอเคนะมันมีเข้าไป verify อีเมล นะครับ อีเมล address ก็ sign up oracle cloud dot com นะครับอืมก็ดูโอเคนะแต่ก็คือนี่แหละบางทีก็ก็น่าสนุกดีนะนะบางทีก็น่าสนุกดีที่เราแบบคล้ายๆจะมาลองนึกดูซิว่า ไอ้ของเราเนี่ยนะครับมัน มันน่าจะหลุดไปจากตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือที่ที่เห็นนะก็ก็พยายามนึกอยู่นะคือปกติเราคงไม่มีทางเข้าไป เอ่อทำอะไรอะไรนะ เดี๋ยวลอง sign in ดูสินะตัวนี้ก็ดูจะใช่นะเดี๋ยวดูทุกอย่างมันก็จะเป็นของของจริงไปซะหมด นะก็ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะเดี๋ยวยังไงก็คงต้องมาดูความคืบหน้านะแต่ก็คือเดี๋ยวคงต้อง ดิวดาวต่อไปเรื่อยๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่นี้ก็คือได้ได้สัมผัสกับตัวเลยนะหลายคนก็เคยเจอเหมือนกันแหละนะครับ เรื่องที่แบบโดนเอาบัตรเครดิตขโมยไปแล้วก็ไป ซื้อ ad นะก็เพิ่งรู้เลยนะในเรื่องของ volume นะครับก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็ ต้องระวังจริงๆนะนะครับแต่ก็คือคือพวกนี้เวลาเราใช้บัตรเครดิตกับงานออนไลน์นะพยายามแยกบัตรออกมาหรือใช้บัตร virtual หรือเป็นบัตรที่มันคุมวงเงินไว้อะนะครับเพราะว่ามันจะได้จำสามารถจำกัด ความสูญเสียได้ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันอาจจะหลุดไปนานก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ทุกอย่างมันประจวบเหมาะเลยนะเหมือนพอเราเริ่มมาลงทะเบียนนะครับแล้วก็คืนนั้นเนี่ยก็มีการเลขบัตรเครดิตก็ถูกออกมาใช้เลยนะครับก็อาจจะเป็น coincidence ก็ได้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ลองดูแล้วกันแต่เรื่องที่ยื่นยื่นเขาเรียกนะปฏิเสธการจ่ายไปนะครับผมก็ยอมจ่ายเงินเหมือนกันนะครับค่าตรวจนะเพราะอยากรู้เหมือนกันนะอยากรู้เหมือนกันว่าตกลงมันยังไงนะแต่จริงๆก็คือผลก็คงแค่ใช่หรือไม่ใช่อะนะคงไม่รู้อะไรมากหรอกนะครับก็ลองดูแต่บัตรนะก็คือก็ก็อายัดแล้วก็ออกใหม่ละนะทุกอย่างก็เป็นเลขใหม่ก็ก็ลองดูนะครับก็วันนี้ก็มีเรื่องประมาณเท่านี้มาเล่าให้ฟังนะครับก็หวังว่า จะจะไม่เจอนะครับแต่ในชีวิตผมว่าในชีวิตของของโลกออนไลน์ทุกวันนี้นะ มันก็คง ยากเหมือนกันนะที่จะหนีพ้นนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับมีอะไรถ้ามีอะไรน่าสนใจจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ